สวัสดีครับ ผมโอสรี ซุ่นมงคลนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อกราฟนะครับ ก็เป็น เอส ที รุ่น สี่สิบสาม ครับผม
สวัสดีครับ ผมอดิเรก ซุ่นมงคลครับ ผมนักเป็นนักเรียนประจำแสงแสงทองวิทยาฮะแล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งสองครับ ก็ถ้าพูดถึงแสงทองนะก็คือ ก็ก็คิดถึงเพื่อนๆ ที่เรียนมาตั้งแต่ประถมมาจนถึงมัธยมเนี่ย ก็เป็นเป็นอะไรที่คิดว่าทุกคนคิดว่าทุกคนนะต้องเพื่อนที่สนิทที่สุดก็คือช่วงเวลานี้แหละครับ
ผมว่าแสงทองวิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ สนับสนุนความฝันของเด็กๆครับ คือผมมองว่าตอนที่ผมเรียนอ่ะโรงเรียนผมอ่ะแสงทองวิทยาเนี่ยน่าจะเป็นโรงเรียนที่มีกิจกรรม นอกห้องเรียนให้เด็กทำเยอะที่สุดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีหรือ อะไรก็แล้วแต่ คือแสงทองแบบค่อนข้างสนับสนุนให้เด็กทำกิจกรรมมากๆเลย คืออย่างผมเนี่ยผมเริ่มเล่นดนตรีตั้งวงดนตรีก็แสงทองเล่นบาสเกตบอลจนได้เป็นนักบาสเกตบอลโรงเรียนแสงทองก็ที่แสงทอง แล้วก็ อยู่วงโยธวาทิตด้วยนะฮะ ตอนนั้นก็เป็นตำแหน่งคทากรนะครับ ก็ ผมว่ามันมันมันได้อะไรเยอะเลยครับ แล้วก็นั่นแหละครับมันมันมันเหมือนเป็นโรงเรียนที่สนับสนุนความฝันนะครับ
ส่วนผมก็ผมคิดว่าโรงเรียนแสงทองเนี่ยเป็นโรงเรียนที่บ่มบ่มให้เรา มีความรู้สึกความเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าผมอยู่เป็นเด็กประจำนะฮะแล้วก็ได้ได้เจอในสิ่งที่ ไม่เคยเจอมาเพราะว่าเราต้องมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองครับแล้วก็เพื่อนฝูงก็ทำให้เราสนิทกับเพื่อนฝูงมากๆแล้วก็ทำให้นึกถึง ตอนเรียนหนังสือเป็นอย่างไรแล้วก็ข้อสำคัญที่สุดของแสงทองวิทยาคือทุกคน ผมว่าเกือบทุกคนต้องเล่นกีฬาได้ครับ
สำหรับคุณครูนะครับผมที่ผมอยากขอบคุณนะครับนั่นก็คือคุณครูสุชาติสุขพันธ์นะครับ ก็ คือ แกเป็นคุณครูประจำชั้นของผมเนี่ย ตอนม.ปลาย ตอนม.สี่ ขึ้นม.ห้า แกก็ตามมาเป็นครูประจำชั้น ตอนม.หก แกก็ตามมาเป็นครูประจำชั้น เหมือนครูสุชาติเนี่ยจะผูกพันกับ รุ่นผมมากๆ เพราะว่าเขาตามมาเป็นครูประจำชั้นจนถึงม.หก เลยครับ แล้วก็ เคี่ยวเข็นดูแลใส่ใจ นะครับ จนแบบ ห้องผมแทบทั้งห้องเนี่ยตอนที่ครูสุชาติอยู่อ่ะ คือสามารถ เอ็นติดในยุคนั้นเขาเรียกว่า entrance นะครับ สามารถแบบเอ็นติดแทบทั้งห้องเลยครับผมก็ต้องแบบ ขอบคุณแล้วก็ยังนึกถึงครูสุชาติตลอดครับ โรงเรียนนี้เนี่ย ไม่ได้สอนเราแค่วิชาการครับ สอนการใช้ชีวิต คืออย่างที่บอกไปว่ากิจกรรมเยอะมาก พอกิจกรรมเยอะเด็กทุกคนก็ต้องทำกิจกรรมใช่ไหมกิจกรรมนี่แหละมันทำให้ เราได้ เจอตัวเองว่าตัวเองที่แท้จริงเนี่ยชอบอะไร หรือเราฝันว่าอนาคตเราอยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไรเนี่ยแสงทองก็สนับสนุนตลอดครับผมผมว่ามันก็ ทุกอุปสรรคในชีวิตเนี่ยมันก็มันก็ถูกหล่อหลอมมาจากตอนที่ผมเรียนแสงทองเพราะตอนนั้นเรายังเด็กไงเด็กมันก็เหมือนกับผ้าสีขาวๆใช่ไหมครับแต่ว่าแสงทองก็เป็นสีที่มันแบบเติมเข้าไปแล้วมันแบบมีสีสันมากๆเลยครับทำให้ชีวิตผมแบบ สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างก็จากประสบการณ์ที่เรียนรู้จากตอนเรียนแสงทองนี่แหละครับ
ส่วนของผมผมว่า สมัยที่ผมเรียนเนี่ยมีคุณพ่อศึกษา อยู่อยู่ท่านหนึ่งชื่อว่าคุณพ่อวีระครับเขาจะสอนเราทุกเช้าแล้วก็จะให้เราให้เด็กทุกห้องนะเขียนบนกระดานดำทางซ้ายมือเขียนว่า honesty is the best policy นะครับแล้วก็ท่องจำก็คือก็คือความซื่อสัตย์เป็นนโยบายที่ดีที่สุดทำให้ ทุกวันนี้ผมยังคิดถึงคำนี้อยู่เลยครับมันทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้ดีมากๆครับ
ก็คำขวัญโรงเรียนนะครับ มาแหวกแนวร่าเริงก็ถูกแล้วเด็กเราควรจะต้องร่าเริงครับผม ขยันอ่ะคนขยันมันก็ต้องดีอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะมาจากไหนคุณจะทำอะไรหรือในอนาคตคุณจะทำอาชีพอะไร ถ้าคุณขยันมันก็ต้องดีอยู่แล้ว ส่วนศรัทธานะครับผมคำนี้เนี่ยมันมันเจ๋งมาก ศรัทธาเนี่ยผมมองว่า มันก็คือการที่เราแบบ ยึดมั่นหรือการที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างด้วยความศรัทธา การทำอะไรทุกอย่างด้วยความศรัทธาเนี่ย มันจะเกิดการตั้งใจทำอย่างสุดชีวิต แล้วก็ไม่ทิ้งความฝันตรงนั้นไป ดังนั้นถ้าคุณศรัทธาในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตอ่ะมันจะมีสักวันหนึ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน ดังนั้นผมคิดว่าร่าเริงขยันศรัทธาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ คำขวัญโรงเรียนที่เท่นะ คือมันมันฟังดูอาจจะถ้าเป็นไม่ได้อยู่ในแสงทองเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คำขวัญโรงเรียนซะด้วยซ้ำนะ แต่ว่ามันมาอยู่ในโรงเรียนได้เนี่ยแสดงว่าอุดมการณ์ของแสงทองเนี่ย ไม่ได้สนใจว่าคุณจะเรียนเก่งไม่เก่งหรืออะไรเลย ขอแค่คุณแบบมีความสุข มีความศรัทธาในชีวิต แล้วก็ขยันในการใช้ชีวิตแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ สำหรับผมนะฮะผมก็มองว่าจริงๆแสงทองเนี่ย ก็เป็นบ้านหลังที่สองของผมเหมือนกันนะครับ เพราะว่า คือ ผมทำกิจกรรมกับโรงเรียนมาตลอด คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ประมาณประถมแล้วก็เริ่มตอนนั้นก็เป็นนักบาสเกตบอลของโรงเรียนแล้วตั้งแต่ประถมใช่ไหมครับ พอตอนม.ปลายเนี่ยผมก็มาเข้าวงโยธวาทิต การเป็นเด็กวงโยธวาทิตเนี่ยจะต้องอยู่โรงเรียนเยอะมาก เยอะกว่าเด็กคนอื่น เพราะว่า จะต้องมาถึงโรงเรียนประมาณก่อนเจ็ดโมงเช้าเพราะต้องมาซ้อมเช้าใช่ไหมฮะตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จก็ต้องเข้าห้องวงโย เรียนเสร็จสี่โมงครึ่งก็เข้าห้องวงโยไปซ้อมดนตรีซ้อมวงโยกันต่อนะครับกว่าจะกลับบ้านก็นู่นน่ะทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เสาร์อาทิตย์ยังมีซ้อมวงโยอีกนะครับผมเลยคิดว่า เออมันก็คือบ้านหลังที่สองจริงอ่ะทุกวันนี้ห้องวงโยผมเดินผ่านทีไรผมนึกถึงทุกโมเมนต์ที่ ที่ได้อยู่บ้านหลังเนี้ยเหมือนบ้านหลังที่สองผมเนี่ยตลอดเวลารวมถึงแบบ บรรยากาศเก่าๆทุกอย่างผมคือ บางอย่างมันยังไม่เปลี่ยนแปลงไงแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปใช่ไหมแต่ว่า พอมันเห็นแล้วมันก็แบบเออนึกถึงภาพเก่าๆอ่ะผมมองว่าแบบ เออผมคลุกคลีกับในโรงเรียนนานมากเลยครับแต่สำหรับพ่อผมนี่อาจจะเป็นบ้านหลังที่สองของจริงใช่ไหม
จริงเลยครับ เพราะสมัยนั้นเรามาเราผมผมเป็นคนนราธิวาสครับเลยมาอยู่มามาอยู่โรงเรียนแสงทองมาเป็นเด็กประจำครับก็เรียกว่าบ้านหลังที่สองจริงๆบ้านหลังที่สองจริงๆเนี่ยทั้งกินนอน เรียนหนังสือครบอยู่ที่นี่เลยครับและทุกวันนี้ถ้าจะให้พูดถึงว่าเป็นบ้านหลังที่สองก็ก็น่าจะใช่นะเพราะว่าเวลานึกถึงโรงเรียนเนี่ยเราจะนึกถึงโรงเรียนแสงทองก่อนเลยนะเพราะว่าเราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยครับ
ครับผมในโอกาสที่ แสงทองวิทยานะครับครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับผมก็ ขอขอบคุณ โรงเรียนแห่งนี้มากเลยนะครับที่ สั่งสอนผมแล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆในชีวิตผม เอ่อ เป็นประสบการณ์ที่ ผมไม่มีทางลืมไปทั้งชีวิตแน่นอนครับผมต้องขอขอบคุณแสงทองวิทยาจริงๆครับ
ส่วนของผมเจ็ดสิบห้าปีแสงทองวิทยา ผมคิดว่า ก็ต้องใช้คำคำนี้ฮะน้ำเงินขาวชาวแสงทองเราน้องพี่ครับ
ผม ผมภูมิใจนะครับที่ ที่ได้เป็นขึ้นชื่อว่าเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนแสงทองวิทยาครับ
ผมภูมิใจในความเป็นเด็กแสงทอง ผมรักแสงทองวิทยาครับ